โอเค เพลงต่อไปค่ะ
ถ้าหากครั้งนี้ ว้าว ไม่มีเธอบอกไว้ ฉันนี้คงงมงายเห็นรักดีเกินไปไม่มีวันจะรู้ ฉันเจ็บ ครั้งนี้ ฉันนี้เธอเป็น
ไปแล้ว เพลงนี้เราได้รางวัล
เพลง
ได้
รู้จักกันหมดใช่ไหมเพลงนี้ ขอบใจจริงๆของพี่เบิร์ดนะคะของเฟรม
เลย
ทำไมอะ
ไม่ร้องไม่ได้
ร้องไม่ได้แล้วแกจะเอาเพลงที่แกร้องได้อย่างเดียวเลย
ไม่ก็ไม่เป็นไรครับ ทีนี้เล่นเปียโนใช่ไหม
ประเด็นจะเล่นเปียโน
เดี๋ยว
มันจะเล่นให้หมดทุกเครื่องมือ
ขอ พูดอะไรให้ฟังอย่างหนึ่ง คือถ้าเราเรียนรู้ในสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วเนี่ย จะเรียนไปทำไม เพลงที่เอามาให้ร้องเนี่ยก็พยายามไปสรรหานะเท่าที่รู้จักมาว่ามันจะเป็นตำราที่ดี นะจ๊ะคือถ้าเกิดเป็นเพลงที่แบบโอ๊ยเคยร้องอยู่แล้วเอ้ยเคยร้องเคยชินอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่รู้จะมาเรียนทำไม มันต้องมาพบของใหม่ของใหม่นี่แปลว่าอะไรอาจจะหมายความว่าของที่ไม่เคยเจออาจจะเป็นเพลงเก่าหรือเพลงที่ไม่เคยได้ยินหรือที่เพลงที่ไหนอันนั้นต่างหากที่จะเป็นตำราที่ดีเพราะฉะนั้นจง อย่าได้แปลกใจเลยถ้าเกิดเปิดออกมาแล้ว
ไม่รู้จัก
เพราะมันจะเป็นตำราที่ดี ถ้ารู้จักทั้งหมดร้องปิดปากอยู่ทุกวันแล้วเดินไปเล่นกีตาร์เดินไปปากซอยซื้อก๋วยเตี๋ยวก็ร้องเพลงนี้ได้ก็ไม่มีประโยชน์ที่จะเข้าโรงเรียนถูกไหม โอเคจะได้เข้าใจตรงกัน
เราต้องเป็นอินทรีไม่ใช่เป็นหมี ถ้าเป็นศิลปินเมื่อเช้าเพิ่งเรียนกันมาเมื่อเช้าเพิ่งเรียนกันมา
ใช่ไหมใช่ไหมเห็นแป๊บ
เราต้องเป็นอินทรีคือต้องหาอะไรใหม่ๆสร้างสรรค์ถ้าเป็นหมีก็จะทำอะไรซ้ำอยู่กับเดิมกับรูปแบบเก่า
ๆสั่งผัดซีอิ๊วที่นิวยอร์กจำได้
แล้วเพลงนี้เขาก็มีคนเอาไปทำแบบเป็นร็อกหนักๆมาแล้ว
เยอะแยะ
รู้จักจากตรงนี้ไหมแล้วก็เพลงต่างๆที่เปิดเป็นโจทย์มาเนี่ยทุกวันนี้ไปตามผับก็ยังได้ยินอยู่
ถูก
ซึ่งบางที่เขาก็ไปเล่นตามสไตล์ของเขาแต่ว่าถือว่าเป็นแบบเป็นเพลงที่พอขึ้นมาปุ๊บไม่ว่าจะเป็นวัยที่ทันหรือวัยที่ไม่ทันเขาก็ไปเที่ยวจนทัน จนฮิตไปอ่ะจนทุกคนแบบว่าร่วมร้องได้อ่ะทั้งที่ตัวเองก็ยังเกิดไม่ทันแต่ว่าคือหมายความว่าที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยยังฮิตอยู่จนถึงปัจจุบันนี้นั่นเอง
เพลงนี้ได้รางวัลเพลงยอดเยี่ยมแห่งประเทศไทย ปีไหน แล้วก็ไม่ได้ไปรับรางวัลหรอกนะสมาคมดนตรีอะไร เพลงนี้
จนผมนึกว่ารางวัลอยู่บ้านพี่ดี้
ขอบใจจริงๆ
เฮ้ยไม่ใช่เพลงนี้เพลงนี้เขาประกาศแล้วเขาไม่ได้ให้
ไม่อยู่
งงๆอะไรสักอย่าง
สับขาหลอก
เพราะฉะนั้นประเทศเรากำลังพัฒนาอยู่
โอเคไหม
โอเคไม่เป็นไรต่อ
ครับครับก็เพลงนี้ก็มี
กับดักครับ
อะไรนิดหน่อยกับแบบนิดหน่อยเพราะว่าเมื่อกี้เฟย์บอกว่าอยากจะเล่นเปียโนใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ประเด็นนั้นเราคงยังไม่ได้พูดกัน นะครับเพราะว่าอันจุดหนึ่งที่เป็นที่ยอมรับว่าเป็นตัวตนเฟรมจริงจากการดูที่เฟรมขยันหมั่นเพียรแล้วว่าที่พอทำได้นะคือเราต้องเรียกว่าเราพอจะเล่นกีตาร์ได้ดีนะครับเนี่ยอยู่ที่ความก็เรียกอยู่ที่ความเข้าใจในการปฏิบัตินะ เพลงลงเอยกับเพลงขอบใจจริงๆเวอร์ชันนี้เป็นเพลงที่มีกีตาร์เล่นทั้งคู่ ถ้าเฟรมก็อาจจะทำการบ้านเองว่าอยากจะเล่นเพลงนี้เองไหมเพราะว่ามันไม่ยากเลย นะครับหรือว่าเพลงแต่ว่าอาจจะให้คงใช้ได้เพลงเดียวจะได้ไม่ซ้ำ
เพลงใดเพลงหนึ่งก็
ครับ
นะครับอาจจะเลือก
พอค่ะ
น่าจะเพลงเดียว
เอาแล้วกันว่าจะเพลงนี้อาจจะเพลงนี้เป็นเพลงเวอร์ชันที่
เพราะว่าเขามีการบ้านต้องเขียนสคริปต์อีกนู่นนี่นั่นนะเดี๋ยวเอาเวลาไปทุ่ม
ครับครับ ครับ
หมด
แต่พี่แนะนำว่าทั้งสองเพลงที่เราจะไปคิดนะคือเราเล่นกีตาร์เป็นแค่ส่วนประกอบ นะอันนี้ต้องขอยืนยันเพราะว่าพี่บอกว่าเฟรม มีความสามารถในระดับที่พอจะเล่นได้ดีต้องฝึกฝนให้แม่นยำมากขึ้นนะครับแต่อันนี้ก็คือก็เป็นโอกาสที่เราจะได้เอาสิ่งที่เรารักจริงๆนะมาบวกกับ สิ่งที่เราจะต้องทำการบ้านเรื่องร้องนะครับ โจทย์ที่ชัดที่สุดก็ยังต้องเป็นการหาสไตล์การร้อง เพราะฉะนั้นไม่แปลกที่เฟรมจะถือไมค์ร้องอย่างเดียว นะครับแล้วร้องทำการบ้านหาน้ำเสียงตัวเองให้เจออะไรเงี้ยนะครับ แต่นี้ก็ต้องไปทบทวนดูฝากคุณครูนะครับ
ค่ะ
คือถ้ามันมีเพลงนึงแล้วบอกขอตีกลอง เราก็ควรจะให้มันไปเป็นนักดนตรี backup เลย
ถูก
นะไม่ต้องมาเป็นนักร้องแล้วไปเป็นไปเลยไปอยู่ข้างหลังเขาดีกว่า
ไม่อยากอยู่ข้างหน้า ค่ะเพลง